สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคนนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเราต้องเดินไป อันนี้เหมือนจะเป็นแบบตัวอย่างนะ หยิบอะไรดีระหว่างกรรไกรกับคัตเตอร์ เอา กรรไกรก็แล้วกัน อุ๊ย กดนี่วาง กด Q วางนะ สวัสดีเธอ กด F ฆ่านะคะ เอาฆ่าสิ ฆ่า เธอด้วย ฆ่า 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 เดี๋ยวลองเป็นใช้นี่ก่อน เอ้า ไม่ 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 จอยนี่ มา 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 แทงเหมือนกันเปล่า แทงเหมือนกันนะ อันนี้คืออุ้มศพนะ ว่าแต่เอาศพไปไหน สวัสดีแสงสีม่วงอร่าม วางศพดีกว่า นี่อะไรทำอะไรได้ โอ้ ขี่ได้ด้วย โอ้โห เป็นท่าขี่ที่เทพมากเลยนะคะเนี่ย เว้น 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 ตัว F เหรอ ตัว F คือทำอะไรวะ กดไม่ได้อ่ะ เอ็งออกไปก่อนดิ ตัว C คือย่อง กดไม่ได้ เธอล่ะ และนี่คืออะไรวะ กล่องสี่เหลี่ยมเปล่าๆ เผาศพเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ มีนี่ด้วย เดี๋ยวก่อน ขอวางศพก่อน อ๋อ แต่งตัว อ๋อ มีหน้ากากด้วย ใส่ดาวไป มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ อันนี้คืออะไรอะซาลาแมนเดอร์เปล่าอ่ะ อันนี้ก็แล้วกัน อันนี้น่ารัก โอ้ยได้น่ารักหมดเลยนะ แล้วคือทำไมกางเกงไม่ใส่วะ นี่ค่ะ ถึงเวลาถ่ายรูปแล้ว โชเชะ วางดีกว่า เปลี่ยนมั่งดีกว่า ไม่ อันนี้อันเดิม อันนี้ทรงผมอะไร อ๋อ ส่วนนี้ ทรงผมนี้น่ารักดี อันนี้ทรงเดิม ทรงนี้แหละน่ารักสุดแล้ว ถึงเวลาเข้านอนแล้วนะคะ โอเค เอาศพไปนอนด้วย ไหนคะห้องน้ำ ไป ถึงเวลาตก ข้างล่างมีอะไร ไป อุ้ยลอยขึ้นมา นี่ค่ะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เรามาเล่นเกมยันเดเรอัปเดต ที่เกมที่คล้ายยันเดเรอัปเดตอีกนะ บ๊ายบาย